สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับเรามีข่าวดราม่านะเป็นดราม่าหรือเปล่านะครับ เราเปลี่ยนจากดราม่ามาเป็นพลังบวกดีกว่าเนาะสำหรับคนที่คิดไม่ดีนะครับคำพูดคนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับดาบเหมือนกันนะ ถ้าเรารับกับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามากับตัวเราเนี่ยมันก็จะเป็นดาบทิ่มแทงหัวใจเราถูกไหมครับ มันก็จะเจ็บนะ แต่ถ้าเราไม่รับคำพูดที่แย่เข้ามาในตัวเรา เราก็จะรู้สึกไม่สนใจ เพราะว่าหัวใจของเราเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งพอนะครับนะแต่มันก็จะมีประเภทแบบว่าชอบเหยียดหยามแล้วก็ดูถูกนะครับ ซึ่งน้องเบิร์ดนครินทร์แอดมินเพจหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะครับเขาออกไปแผ่เงินหน้าเวที มื้อนี้มีแม่คนหนึ่งเพิ่นถามว่า หนูเป็นหมอลำบอ เบิร์ดก็ตอบว่าเป็นแดนเซอร์ครับ ทางแม่ยกเขาก็บอกว่า ก็ว่าอยู่ดำๆแหล่ๆเขาคือสิให้เป็นหมอลำ เบิร์ดก็ยิ้มนะครับ ยิ้มนะ ยิ้มรับไว้ ส่วนทางแม่ยกก็บอกว่าไปหาของเงินทางอื่นโลดจ้า ฉันให้แต่พระเอก แล้วก็หัวเราะผม เบิร์ดก็บอกครับแม่ แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าขอบคุณที่แสดงทัศนคตินะครับนะนี่ก็คือสิ่งที่เราอยากจะมาบอกนะครับว่า การที่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่คนที่มีการศึกษาเขาทำกันนะ คนที่เขาแสดงทัศนคติที่ดี หรือมีคำพูดที่ดี เพียงแค่ให้กำลังใจนะครับ มันก็เป็นการที่ทำให้ศิลปินเนี่ยยิ้มได้แล้วก็สู้ต่อไปได้ แต่ไม่ควรที่จะเอาจุดนะครับ หรือข้อบกพร่องของคนเนี่ยมาพูด หรือเอาไปเปรียบเทียบ หรือคิดว่าคนนั้นเป็นพระเอก คนนี้เป็นแดนเซอร์ เอาไปเปรียบเทียบกันเพื่อให้มามองว่านี่คือพระเอก นี่คือแดนเซอร์ ฉันชอบพระเอก ฉันจะรักแต่พระเอก แล้วฉันก็จะพูดเพื่อที่จะให้ศิลปินที่เป็นแดนเซอร์เนี่ยรู้สึกบั่นทอนจิตใจโดยการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของแดนเซอร์ของอาชีพแดนเซอร์แอดดิวจะบอกให้นะครับว่าแดนเซอร์ก็มีเกียรติ เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ เป็นอาชีพที่สุจริต แล้วก็พระเอกนกพงศกรเนี่ยเขาเป็นเหมือน main หลักนะครับพ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ยถามว่าขาดแดนเซอร์ได้ไหมแดนเซอร์ก็คือองค์ประกอบองค์รวมของฉาก ทุกอย่างคือมันขาดกันไม่ได้ครับ หมอลำเสียงวิหคถ้าไม่มีแดนเซอร์ ทุกอย่างก็ไม่ครบองค์ทีมถูกไหมครับ มันก็จะไม่ครบองค์ประกอบ ฉะนั้นทุกอย่างคือส่วนสำคัญหมดไม่ว่าจะเป็นอยู่ในตำแหน่งไหน position ไหนนะครับ ทุกอย่างคือสำคัญหมด ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์พระเอกนะครับ ทุกทีมงานทุกตำแหน่งสำคัญหมด ฉะนั้นการเป็นแม่ยกที่ดีนะครับ ไม่ควรพูดจาดูหมิ่นหรือเหยียดหยามศิลปิน เพราะว่านกพงศกรนะครับเขาก็เป็นศิลปินที่เป็น main หลักที่สามารถดึงผู้คนเข้ามาได้ เบิร์ดนครินทร์นะครับ ถ้าเราไม่ให้เกียรติเขานะครับ เราก็ให้กำลังใจเขาดีกว่า แต่ถ้าเราไม่ให้เกียรติเขาเนี่ยอย่างน้อย เราก็ต้องนึกถึงเวลาเขาถ่ายรูปสวยๆมาให้พวกเราดูทำงานนะครับ ถ่ายคลิปมาให้พวกเราดู พวกเราได้ดูคลิปจากน้องเบิร์ดนะครับ น้องเบิร์ดเป็นคนที่อัปเดตข่าวสารข้อมูลได้ดีมากๆเลย เรามองข้อดีของเขานะครับ แล้วเราก็ให้พลังบวกกับน้องเบิร์ดนะ ไม่ใช่พูดจาแบบให้คำดูถูกเหยียดหยามแบบนี้นะ ประมาณว่าก็ว่าอยู่ดำๆแหล่ๆเขาคือเสียให้เป็นหมอลำนะ มันเป็นการดูถูกและบูลลี่คนนะครับ คนเรานะครับเกิดมาไม่เหมือนกันนะ น้องเบิร์ดเนี่ยครบ 32 มีสมองมีสติทุกอย่าง มีความฉลาดความเฉลียวในแบบของตัวเองนะครับ สีผิวทุกคนเกิดมาก็ไม่เหมือนกันแล้ว ในเมื่อน้องเบิร์ดเป็นคนผิวสีนะครับ ก็ไม่ควรที่จะไปดูถูกหรือบูลลี่สีผิวของน้องเบิร์ดนะ น้องเบิร์ดคือแอดมินหมอลำเสียงวิหค เราก็อ๋อโอเคแอดมินเสียงวิหคนะ ถ้าเราเห็นนะครับเราให้กำลังใจ ให้กำลังใจโดยการจับมือหรือพูดคุย เพื่อแสดงทัศนคติที่ดีต่อศิลปินนะครับ ไม่ใช่ว่า เลือกที่รักมักที่ชอบ เลือกแต่พระเอกอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับ เข้าใจว่ารักนกพงศกรรักแต่พระเอก แต่บางครั้งเราก็ต้องดูองค์รวมนะครับว่า บางครั้งพระเอกเนี่ยเขาก็ต้องมีแดนเซอร์เขาก็ต้องมีทีมงานที่เป็นองค์ประกอบ เป็นองค์ทีมที่สามารถช่วย support ให้วงของเขาประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ฝากถึงแม่ยกบางท่านนะครับที่แสดงทัศนคติที่ติดลบ อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับว่าแอดดิวไม่เห็นด้วยเนาะแล้วก็แอบสงสารน้องเบิร์ดด้วย ยังไงพี่ดิวเป็นกำลังใจให้กับน้องเบิร์ดนะครับนะแล้วก็ขอให้น้องเบิร์ดประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน ในทุกๆอย่างที่น้องทำนะครับนะโอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ